สบายดีเบิดสุขุทุกคนด้วยจ้า สบายดีตอนเช้าๆ ลงมาหน้าสิเบิ่ง สิไปเบิ่งหน่อไม้เด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำหมอกพี่น้อง น้ำหมอกลง น้ำหมอกติดอยู่เนี่ย ส่วนเข้า แดงแล้วพี่น้องทางนี้ อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง อ้าน้ำหมอกลงหลายขนาด อ้าตัวนี้ มองเข้า บ่มันงามพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ โอ้ตัวนี้เหลืองเลย เหลือง เหลืองอีบเกินเท่าใดมือก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ ตัวเหลืองก็เหลืองแล้วพี่น้องเว้ย แต่ว่าตัวนี้ยังเขียวๆอยู่ นี่ เขียวๆอยู่ เข้าอะ เข้าคนละแนวเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวอย่างก็ข้าวเตี้ยบอกข้าวอย่างนี้แหละ ข้าวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นข้าวขาว หอมหอม ตะเวนกำลังออกตะเวนสูงนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงเช้า อืม ส่วนตัวนี้ก็ข้าวอัน ข้าวเจ้าด้วยพี่น้องเป็นสีดำๆในดำใส่ห้วย มันจะออกคือข้าวก่ำนี่ อือน้ำห้วยก็เริ่มแห้งละ สีสันมัน ตัวนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ หางามงามพอกอมัน คือน้ำขุ่นวะ โอ้น้ำมันขาดเลย วังนี้ท่วมหัวน้องต้อยเลยวังนี้โอ้ สูงเนาะมันงามท่วมหัวเลยนี่ แล้วเราก็สิไปเบิ่งหน่อไม้ต่อไป มาฮอดก่อหน่อไม้แล้ว เข้าเบิ่งที่มีหน่อไม้ป่ะ คือเงียบจ้ะวะ แต่ห้อย บ่ออกจากหน่อจากแหนงเลยบ่มีหน่อไม้พี่น้อง บ่มีหน่อไม้ซะพี่น้องเขาเอาก่อนแล้ว หน่อไม้เฮากะ แหนงมันเลยพี่น้อง อืมหักก็บ่ได้เนี่ย ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หักบ่ได้อีก โอ้มันแมงจากพ่อ ดึงบ่ได้ โอ้เอาพวก แมงน้อยมัน โอ้ยหมด หมดกะกัดบัดนี้ มาเบิ่งหน่อไม้อยู่หน้าพี่น้อง ตอนเช้าๆ โอ้ย สิหักยอดได้แบบนี้ แข็ง ฮะเพื่อสิเอาได้ หน่อนี่พี่น้อง เอายากยากหน่อไม้กะ ป้าแมงซ้ำไหม บ่ได้เอาเสียมมาพี่น้อง ขุดเอา แข็งแต่นี่บ่เอาแข็งแห้ง อีกหน่อหนึงก็อยู่พี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ก่อน สบายดีพี่น้องมาฮอดเฮือนเลยแล้วตอนนี้ ทำไมเฮาก็ปอกได้ครึ่งหนึงแล้วนี่ ยังหน่อน้อยมันเฮาก็สิปอก ปอกครึ่งนี้ ได้ปลาน้ำปลาค่อนอยู่ให้นาสิได้จะเอาไปปล่อย ปลาข้อ ไก่หั่นก็ แคมหน้าตอนนั้นก็แห้งเบิดพี่น้องเห็นแต่โตมันตายปลา บัดมือไปเลาะผัดบ่แห้ง ปอกมันแกงตอนสวย อืมแข็งตัวนี้ หน่อไม้ก็อึดแล้วยามนี่เริ่มสิบ่มีหน่อไม้ละ ใส่คุบเลยมาแต่นา เลาะเบิ่งข้าวหน้าเลยตอนเช้าๆ ตัว ตัวแก่แห้งก็มีข้าวหันออกสีเหลืองๆนี่ละ ก็บ่เกินทิศ ยิ่งบ่มัน บ่ฮอดทิศจำได้จังได๋ก็ได้เกี่ยวละ ตัวมันสุก มันก็บ่ทันได้สุกเบิดข้าวก็ แหนงน้อยมัน อากาศก็สิร้อนๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ร้อนแต่เช้า น้ำหมอกลงหลายๆ แกงกินตอนสวยแซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยแม่เล็กเดี่ยวด้วยจ้า คลิปนี้ ครับก็ว่าสบายดีพ้อคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย